ครับ
เช็ค เช็ค เริ่ม1 2 3
อือหือ เปรี้ยวปี <laughs> มะม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอพี่ จริงอ่ะ
ใช่ไหม
แต่บีบมะนาวใส่อะไรก็
ให้เขาดมให้เขาดมแล้วก็ต้มเธอไปให้เขาฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปให้เขาเลือกเธอเพียง เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนหลั่นจวนใจ
ให้ด้วยเหรอ
แต่กิน
วิดีโอ
มาเก็บป๊อกป๊อกจำไว้ให้ดี ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเก็บป๊อกป๊อก
สวัสดีเช้าวันที่2นะครับผมที่ท่าตะเกียบนะครับผมก็เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะไปรวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะไป โรงเรียนนะครับ บ้านป่านะครับ อุปถัมภ์นะครับผม ก็วันนี้ก็จะไปเป็นผ้าป่าโรงเรียนนะครับผมช่วย เด็กๆนะครับ ก็วันนี้ก็มานอนอยู่ไร่เจ๊แขกนะครับที่ ท่าตะเกียบนะครับผม ก็เช้านี้อากาศดีนะครับ อากาศดีเลย นะครับนี่ก็จะเป็น บรรยากาศใน ของไร่นะครับ ไร่เจ๊แขกนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอะไรรอติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนกันนะครับ ตอนนี้นะครับผม
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วทางเจ้าหน้าที่ ในการผู้จอดรถจอดยานพาหนะของท่านนะครับและโรงทานรับประทานอาหารวันนี้ก็มีเจ้าภาพโรงทานด้วยกัน เยอะเนาะจะประชาสัมพันธ์ทั้งหมดก็คงจะไม่ไหวนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญที่ตั้งจิตมาร่วมในการสร้างโดมในครั้งนี้นะครับ
เพื่อการศึกษานะครับอนาคตของชาติ ภายภาคหน้านะครับ ก็สนับสนุนกันไปดูแลกันไปนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับ เสริมส่งเสริมสร้างนะครับให้
ครับอันนี้ก็จะเป็น โรงทานนะครับที่มาร่วมกันทำบุญนะครับผม
เด็กๆนะ ได้มี การพัฒนาการศึกษานะครับ
นี่
นะครับพี่น้องของเราก็ทยอึยกันมาครับแล้วก็ทยอยกันทำบุญนะครับ
หน่งสอง สาม โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็น
พร้อมไหมยังไม่รู้นักดนตรี
มาร่วมบุญกันนะครับ ก็จะเป็นโรงทานนะครับ
อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ แซวพยายามบีบนักร้องบีบนักร้องเป็นยังดี เอาประชาสัมพันธ์ไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรั
คร บ
ไม่ต้องบอกมากหรอกว่าสติกเกัอร์กับเขมาพญานอนให้มาไม่ต้องบอกมากอย่าไปย้ำ
คร บ
ฮะ
เธอคงแบกความหวังเกินไป เธอทำให้ละลายทั้งหัวใจ ใครก็ฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินไปไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดไว้
มาติดขอบเวทีได้นะคะ
ร้านค้ามีไหมครับยกมือออกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมประกาศให้ร้านไหนยังไงใครเอาอะไรมาขายขายที่ไหน เดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์ให้
เดี๋ยว พี่ติ๋มเสร็จงานนี้เดี๋ยวพี่ติ๋มถือกระป๋องนะทุกคนเลยใส่เสื้อกล้ามมอเตอร์ไซค์ใส่ให้หมดเลยนะมีเท่าไหร่ใส่ทุกคน
ไม่ใช่
ใครมาไม่ใส่เนี่ยเขา
ไม่เอามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเอาพวกนั้นด้วยนะที่ยืน
เอาพวกนั้นด้วยเหรอไม่ได้ครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านล่างเขาใส่ต้นพระป่าเขาอยู่แล้ว
พี่ฟิวพี่ตี ไม่เดี๋ยวแกก็ประมูลที่เหลืออีก
พี่ ตีบอกกูเอาที่ ต้องขอขอบคุณมากนะครับนักรบนักบุญแห่งลุ่มน้ำบางปะกงครับอินเดียนบางปะกงนะแล้วก็กี้มังกี้ไรเดอร์นะครับต้องขอบคุณมากครับที่มาร่วมประมูลวันนี้นะครับผมเลยครับ
เดี๋ยวโอนให้นะเดี๋ยวโอนให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก่อนครับ
ฮะ พี่เอกคีแมนครับ
ยอดที่
1,800ครับ1,800คีแมนอีก1,800
เท่า
อันซีดีครับเดี๋ยวร่วมทุนด้วยนะครับ อันซีดี นี่แบ็คไทเกอร์ครับสมทบทุนด้วยอีก 1,000 บาทครับแบ็คไทเกอร์ บอลฟรีครับ ตาแก้ว สมทบทุนด้วยอีก 1,000 บาทนะผม
เราจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูนะให้เจ๊แขกกับเจ๊จิ๋มเดินข้างหลังนะขอคนละ100 บาทนะ กลุ่มไหนที่ยังไม่ให้หรือใครที่ไม่ได้ทำบุญนะผมรู้ว่า พวกท่านมาวันนี้นะครับมาเพื่อจุดประสงค์การทำบุญตอนนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวเสียนะครับเรามาทั้งไกลนะมาช่วยกันนะครับวันนี้เพื่อบรรลุวัตถุ ของท่านผอ.นะครับสร้างโดมให้ได้นะครับ700,000 บาทผมคิดว่ามองด้วยสายตาแล้ววันนี้ยังไงก็ได้แน่นอนนะวันนี้ก็ได้แน่นอนนะครับ
เดี๋ยวมี หนังส่งมานะเดี๋ยวทางผมจะหาอะไรช่วยอีกหน่อยนึง